วันนี้มี trick เล็กๆ น้อยๆนะครับในการช่วยคุณประหยัดเวลาระหว่างสัปดาห์ได้นะฮะเป็นเรื่องทั่วๆไปที่เราต้องทำอยู่แล้วนี่แหละแต่ว่ามี trick นิดหน่อยที่จะช่วยให้เราสามารถประหยัดเวลาได้ผมเอาบทความนี้มาจากคุณซีแนมกูโนที่ชื่อว่า If you never have enough time use these shortcuts นะฮะ publish ใน Better Humans นะฮะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าฮะมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาเรียกว่า capsule wardrobe นะฮะเขาจะเลือกเสื้อผ้าแต่เฉพาะที่หนึ่งมันฟิตคุณ perfectly คือแบบคือใส่แล้วพอดีอะนะฮะแปลว่าอะไรที่มันเล็กไปตั้งแต่สมัยมัธยมอะไรแบบนี้ที่เรากะว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะผอมมาใส่ได้อะไรเงี้ยตัดใจเหอะนะฮะผมมีกางเกงยีนที่แบบทุกวันนี้ยัดไม่เข้าแล้วอะไรเงี้ยนะฮะสองคือใส่ได้หลาย ๆ โอกาสนะครับสามคือมันเข้ากันได้นะฮะอันนี้มันต้องเป็นการคิด collection ว่าคุณจะออกแบบตู้เสื้อผ้าของคุณอย่างไรนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ฮะเริ่มต้นโดยการไปดูก่อนว่าตอนนี้คุณมีอะไรบ้างนะครับแล้วเลือกของที่คุณใส่แล้วมันพอดี แล้วคุณใส่แล้วมันมั่นใจ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมาดูว่าสี pattern สไตล์แบบไหนที่มันเป็นของที่คุณชอบนะฮะแล้วเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ แล้วอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานเลยของการสร้างไอ้ capsule wardrobe เนี่ยนะฮะ เมื่อซื้อเสื้อผ้าใหม่ ให้โฟกัสว่ามันจะไปเข้ากับพวกของเก่าเนี่ยได้ยังไง mix and match ยังไงได้บ้าง และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อะไรก็ตามที่ไม่เข้าข่ายอันเนี้ยที่คุณมีอยู่ตอนเนี้ยนะฮะไปบริจาคซะหรือเอาไปให้ใครก็ได้นะฮะทำให้ตู้เสื้อผ้าของคุณเนี่ยมัน simplify มากที่สุด มันจะช่วยไม่ใช่แค่เรื่องว่าคุณจะประหยัดเวลามากขึ้นนะมันเขาบอกว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นตัวกินพลังงานชีวิตมากอันหนึ่งมันจะช่วยให้คุณเพิ่ม mental energy ได้นะฮะผมเองเนี่ยตอนนี้ผมก็ถึงจุดที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสูทเยอะเกินไปนะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการบริจาคแบบชุดใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับอันที่สองก็คือเรื่องอาหารนะครับอาหารเขาบอกว่า prep and repeat นะครับก็คือการวางแผนเรื่องอาหารเนี่ยช่วยหลายอย่างนะครับช่วยให้1คุณประหยัดเวลาและเงินด้วยนะครับ2คุณจะกินแบบมีสติมากขึ้นและถ้าเกิดคุณวางแผนคุณจะกินแบบมีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็คุณจะสามารถจัดการกับ food waste ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากนะฮะ อาหารประมาณเกือบเกือบ 30%ที่เราผลิตออกมาทุกปีเนี่ยถูกทิ้งไปอย่างน่าเสียดายมาก ซึ่งเป็นเรื่องอะไรที่แบบแย่กับสิ่งแวดล้อมกับกระเป๋าตังค์คุณด้วยเนี่ยนะฮะในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยให้คุณลองคิด meal plan เลยคืออาทิตย์หน้าจะกินอะไรบ้างนะฮะหลายคนไม่เคยทำเลยนะใช่ไหมคุณใช้ planner นี่แหละนะครับแล้วก็ทำ meal plan เลยนะครับแน่นอนอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกมื้อ แต่ว่าทำคร่าวๆว่าคุณจะกินอะไรบ้างวันไหนจะกินที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะคนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วแหละว่าวันนี้จะกินข้าวบ้านวันนี้กินข้างนอกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มื้อที่คุณจะทำเองกินที่บ้านเนี่ยนะฮะก็ทำเป็นลักษณะเป็น batch นึกออกไหมก็คือว่าจะกินอะไรก็ซื้อของได้ซื้อเป็น batch มานะฮะทำ shopping list ในการซื้อของพวกนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นพวก batch cook ที่ต้องใช้เวลาทำนานๆเนี่ยทำวันอาทิตย์เช่นพวกสตูอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันกินได้หลายมื้อมากนะฮะแล้วคุณก็เตรียมหรือว่าจะเตรียมหั่นผงหั่นผักไว้สำหรับ cook วันอื่นด้วยก็ได้นะฮะเมื่อคุณมาถึงมันจะได้ง่ายๆนึกออกไหมมาถึงปุ๊บกระเทียมปอกหมดแล้วอะไรเงี้ยได้ทำให้ง่ายขึ้นนะครับ ผมคิดว่านอกจากคุณจะคำนวณแล้วว่าคุณจะกินอะไรบ้างเนี่ยคุณก็จะเห็นภาพใช่ไหมว่ามื้อนี้ healthy ไม่ healthy ยังไงอะไรแบบเนี้ย แทนที่จะแบบไประหว่างเราคือมันเหมือนกับการทำ time boxing อ่ะแต่ว่านี่เป็นของเรื่องของอาหารเนี่ยนะฮะ ไม่งั้นในระหว่างทางคุณก็จะตะบะแตกได้ อันนี้ลดอาการตะบะแตกได้เยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้มื้อของคุณเนี่ยมันมีสุขภาพดีขึ้นด้วย ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่ามันจะช่วยให้คุณไม่ต้องมา worry เรื่องนี้ มันจะแบบเอา part ใหญ่ๆของสิ่งที่คุณต้องคิดวันหนึ่งสามมื้อเนี่ยออกไปจาก หัวคุณเลยด้วยนะฮะ แล้วก็ประหยัดกว่า คือถ้าคำนวณดีเนี่ยมันจะเป๊ะเลย แล้วมันจะประหยัดกว่านะฮะ อีกการหนึ่งฮะคือเรื่องของ flow state ซึ่งเป็นเวลาที่ทำให้เรามีสมาธิได้ดีทำงานได้ดีพวกนี้วันไหนที่คุณสมาธิดีเนี่ยบางทีคุณทำงานเท่ากับ3วันเลยนะผมเป็นอย่างนั้นไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะฮะวิธีการทำ flow state คือ1นะครับเอาเรื่องพวก notification ออกเราพูดบ่อยละแต่อีกอันที่สำคัญมากคือพื้นที่ทำงานของคุณต้องสะอาดเรียบร้อยด้วย อันนี้ช่วยทำให้คุณ flow state ได้มากขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะงงไปหมดว่าคุณจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับแล้วก็ flow state ของคุณก็จะหายไปอย่างน่าเสียดายถ้าคุณไม่จัดลำดับความสำคัญเนาะ สุดท้ายนะฮะงานที่มันยากๆให้แบ่งออกเป็นงานชิ้นเล็กๆแล้วทำทีละ step คุณจะได้ไม่สูญเสีย พลังไม่สูญเสีย motivation นั่นเอง